หมอธีระวัฒน์อวยพรปีใหม่คนไทยโพสต์เดียวสะเทือนทั้งบาง หมอธีระวัฒน์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าปีใหม่นี้ขอให้คนไทยไม่ทนต่อคอร์รัปชัน การทำงานเอาหน้าผักชีโรยหน้า คนไทยทุกคนที่เป็นคนทำงานต้องเข้าใจว่าหัวหน้างานไม่ว่าระดับใดมีหน้าที่ต้องช่วยให้งานขององค์กรสำเร็จไม่ใช่ป้ายความล้มเหลวให้ลูกน้อง ปีใหม่นี้ขอให้ระบบการทำงานไม่ซ้ำซ้อน ไม่ใช่ภาระงานเป็นกระดาษเป็นตั้ง การทำงานต้องเป็นอิสระปีใหม่นี้ขออย่าให้เห็นการตั้งกรรมการเป็นสิบชุด อนุกรรมการเป็นสามสิบชุด อวยกันไปอวยกันมาเอื้อกันไปตลอด ปีใหม่นี้ขอให้ไม่มีนักวิชาการขายตัว คนดูถูกโสเภณี แต่แท้จริงแล้วพวกเขาทำเพื่อตัวเอง ซื่อสัตย์สุจริตไม่ทำร้ายคนอื่นและประเทศชาติ ไม่ทำให้ใครตาย ต้องไม่เห็น Academic Core ต่อจากนี้ ปีใหม่นี้ขอให้เสือจัดการสิ่งไม่ดีของประเทศไทยไปให้หมดทุกระดับทุกหน่วยงานทุกองค์กร และรื้อระบบการศึกษา การสาธารณสุขให้ตรงกับความเป็นจริง และระบบเกษตรกรรมพืชไร่ การกำจัดสารเคมี และมลพิษในน้ำ อาหาร อากาศ ที่ทำให้คนไทยตายอยู่ตลอด ไม่ใช่ความฝัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ